กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผม THUN นะครับ วันนี้เรามา React เพลง High Tension ไม่ใช่ High Tension Heavy Rotation กันนะครับของ BNK48 ซิงที่ 9 เพิ่งเปิดตัวกันไปนะครับ เป็นเพิ่งเปิดตัวเมื่อคืน ไม่เมื่อคืน เมื่อวาน <laughs> นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเขาปล่อยมาแล้วซิง 9 นะครับผมทั้งหมด 3 บทเพลง เพลงหลักเพลงรองทั้ง 2 เพลงนะครับ ตอนนี้ก็จะมาฟังเพลงหลักกันก่อนนะ ก็สามารถไปฟังได้ที่ช่องทางเดี๋ยวบอกตอนท้ายคลิปนะครับ ไปสามารถฟังกันได้โปรโมทให้เขา ก็ นะครับเมื่อวานไม่รู้ว่าเพลงเป็นไง เพราะเมื่อวานไม่ได้ดูไลฟ์นะครับ ก็ แล้ววันนี้ผมทำพิเศษผมทำตามคนดูหนึ่งคนดู เขาบอกพี่เปิดเพลงหน่อยเปิดเพลงเปิดเสียงหน่อย ผมจะเปิดนะคลิปนี้มาดูกันนะครับ ก็ และมา ดูกัน เลย เสียงออกนะครับขออนุญาตใส่สองครั้งเอ้าหลับหมดเลยหลับทำไมกันเนาะ มาแล้วมาแล้ว โอ้ เสียงก็ นะครับผม เหมือนเป็นการไปถ่ายทำอะไรสักอย่างหนึ่งมา ครับในเนื้อหา MV นี้ ว้าว ว้าว ไปถ่ายทำอะไรจริงด้วย ถ่าย MV ซ้อน MV เหรอ เริ่มซ้อม วินเลย เฮ้ยบูมเหรอ เฮ้ย อ๋อฟังไมบูม เอ้ย ที่ดีเลยอ่ะ เอาแกล้งแล้วแกล้งแกล้งแกล้ง นี่เริ่มจะถ่ายละ แต่งหน้า รีดเสื้อ อืม โอ้โห ให้ไมค์ให้ไมค์ ให้ขาตั้งไมค์แต่ไม่ให้ไมค์ ถ่าย MV ซ้อน MV จริงๆด้วย บินโดรนบินโดรน ชัวร์โดน ถ่ายจริงกันแล้วอ่ะ ว้านี่ เอฟเฟกต์แสงสีมาครบเว้ย ก็ อ๋อ อืม อืม โอ้ยจุดพลุแสงสีมาครบจริงรอบนี้ สุดยอด น่าใช้เวลาถ่ายทำระยะนานเดือนกว่าเลย นะครับดูทรง ยังไม่จบอยู่แล้ว ก็มาพูด รอจบก่อน เลิกกล่องนิ่ง ยัง มีแนะนำมีท่าแนะนำตัวด้วยนี่ โอ้ แน่ ว้าวให้มีท่าด้วยโอ้โห ว่า เย้จับหัวใจ โอ้ ว้าวไงอ่ะ โอ้ปัน ว้าวมิวสิกแบบไวๆแล้วไปไวด้วย คนท้ายเจน เอ๊ไปแล้ว มาแบบไวๆแล้วก็จบแบบไวๆ นะครับ สมาชิกทีมนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับก็ถามว่า นะครับผมก็เนื้อหาเพลงก็ ดีนะครับก็เป็นเชิง ผมคิดว่า MV เนี้ยมันอัดกองซ้อนกองอีกทีหนึ่งก็คือเหมือนว่าเขาจำลอง การทำมิวสิกวิดีโอคือมีขั้นตอนทุกขั้นตอนขึ้นมาบอกเราทุกตอนว่าตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่นะก่อนหน้านี้ก่อนที่จะขึ้นฉากเนี่ยเขาจะบอกขึ้นมาตรง มุมไหนวะ มุมเนี้ยในวิดีโอขึ้นมาบอกว่าตอนเนี้ยเวลาเนี้ยทำอะไรอยู่ในหนึ่งวันที่กองก็ นะครับก็ถือว่าเนื้อเพลงดีดนตรีดีนะรอบนี้ผมไม่ได้อวยนะ ผมกำลังฟังเพลงหลายแนวแต่ก็ ไม่รู้อ่ะ สำหรับผมก็ถามว่าถ้ามันจะให้ฟังบ่อยได้ไหมได้ แต่ก็ ดึงคนดูได้เยอะนะ ถ้าคนฟังเพลงแนวแบบสบายๆได้แน่นอนเพราะผมก็เป็นคนฟังเพลงสบายๆผมว่าผมก็น่าจะฟังอีกเรื่อยๆเพราะเพลงเก่าก่อนอันนี้ที่เป็นเพลงสบายๆผมก็ยังมีฟังบ่อยอยู่ นะครับก็ ไปติดตามผลงานน้องๆกันได้นะครับที่เพจ Official ทุกช่องทางเลยเพลงนี้มี ตอนนี้มีให้ฟังที่ YouTube และ จุ๊บนะครับก็ไปฟังกันได้นะครับก็ไม่ได้ทำอะไรก็ โปรดแค่นี้แหละเจอกับผมคลิปหน้าได้นะครับ ทันนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะครับแจ้งเตือนเป็นคลิปแรกนะครับเมื่อถ้าคุณกดกระดิ่งแล้ว คลิปลาก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย